สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอพี่ๆ เอฟ ซี IZE Used Car สักหนึ่งคันนะครับสำหรับสำหรับรถปีใหม่ๆ ประหยัดน้ำมันน่าใช้งานอึดถึกทนนะครับผม คันนี้คือแบรนด์จาก Toyota Toyota New Vios นะครับผมเป็น New Vios เป็น Vios Gen ที่ สาม ตัวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ไม่มี Vios ผลิตแล้วนะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไหล่นะครับผม ทุกอย่างมีผลิตยาวๆนะครับ Toyota อยู่กับเราอยู่กับประเทศไทยยาวนานแน่นอนนะครับ เป็นหลายสิบปีมาแล้วนะครับผม คันนี้คือ Toyota New Vios โมเดลปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม นี่นะฮะ เป็นสีน้ำตาลเดิมจากโรงงาน บอดี้สวยไม่มีการชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำ เราเก็บงานช่วงล่างนะครับ เก็บสีให้บางชิ้นนะครับ เก็บงานภายใน พร้อมถอดซักถอดฟอกให้เรียบร้อยแล้ว เอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผม เราจัดการทำให้ท่านหมดแล้วให้พร้อมใช้งาน ใครที่หารถใช้งานนะครับ หารถเที่ยวปีใหม่นะครับ คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับผมกับ Toyota Vios ประหยัดน้ำมันถึง สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ไม่จุกจิกนะครับ ซื้อไปใช้งานนะครับ ซ่อมบำรุงแต่ละครั้งสบายเงินในกระเป๋านะครับ และที่สำคัญเป็นรถยอดนิยมนะครับ และเป็นโมเดลสุดท้ายด้วยนะครับ เป็น New Vios ใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ห้า ปี สิบ ปีสบายๆเลยนะครับ รับรองไม่ตกยุคไม่เอาแน่นอนนะครับ ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ยางดอกหนาปีไม่ลึกยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับ นี่นะฮะ และคันนี้เป็นรถมือเดียวประวัติดีด้วยนะครับผม เจ้าของเก่านะครับเป็นผู้บริหารของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับผม เป็นผู้บริหารของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับผม รถโดยรวมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม เราเก็บงานให้แล้วนะครับผม สีเงาฉ่ำทั้งคันนะครับ ขัดเคลือบให้แล้วเป็นอย่างดี อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊ส ภายในเป็นเบาะหนัง ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม แอร์แบ็กที่พวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างนะครับผม นี่นะฮะ กุญแจรีโมทเดิมจากโรงงานมาให้ด้วยนะครับผม แบบนี้นะครับ ภายในนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมถือว่ากว้างขวางนั่งสบายมากนะครับผม สบายพอๆกับออติสตัวไอตัวตัวหน้าแบนนะครับ ตัวที่เราขายกันนะครับ พวกปี สิบ นะฮะ พวกออติสปี สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ คันนี้ Vios โมเดลปี สิบสี่ เนี่ยกว้างกว่าออติสอีกนะครับสำหรับผมนะความตามความรู้สึกนะ จากการที่เข้าไปนั่งนะครับ ผมมองว่ามันกว้างและขับนิ่มพอๆกับออติสเลยนะครับ ขับนิ่มพอๆกับออติสเลย และที่สำคัญได้เป็นแบบโมเดลปีใหม่ๆนะครับโฉมไม่ล้าไม่หลังด้วยนะครับผม คันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่ากิโล ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับผม service ที่ศูนย์บริการทุกระยะนะครับผม คันนี้ service ที่ศูนย์บริการทุกระยะด้วยนะครับผม และก็ศูนย์บริการชั้นนำทั่วไปนะครับ ตลอดเวลานะครับผม เจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดี ภายในเป็นสีเบจเบาะหนังสีเบจไม่ฉีกไม่ขาดนะครับนะครับ ไม่ยุบนะครับ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เราจัดการเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ พวกงานหนังที่มันมีการชำรุดไป เราจัดการเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ รับรองสวยแน่นอนทำรถให้ใกล้เคียงป้ายแดงมากที่สุดนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องมีนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เราทำนะครับ ทุกคันที่เราทำนะครับ ต้องใกล้เคียงป้ายแดงมากที่สุดต้องมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ จะบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสินค้ามือสองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายกว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับ ซอกเดิมนะครับผมฝากระโปรงเดิมไม่แกะนะครับน็อตไม่เคยแกะทำสีแต่อย่างใดนะครับผมสวยๆเลยนะครับน็อตไม่เคยแกะทำสีแต่อย่างใดนะครับผมนี่นะฮะรางน้ำฝนเนี่ยไม่มีฝุ่นเลยนะเห็นไหมสะอาดสะอาดนะครับผม เราสปาให้เป็นอย่างดีนะครับผม หลุมอะไหล่แม่แรงต่างๆ ทุกอย่างมีมาครบนะครับยางอะไหล่อยู่ครบนะครับหลุมอะไหล่ไม่เคยเจาะติดแก๊สไม่เคยทำสีแต่งสีแต่อย่างใดนะครับยาแนวทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกอย่างทุกจุดนะครับผมนี่นะฮะดูรถไม่เป็นเอาคลิปวิดีโอนี้ให้ช่างดูได้นะครับผมรับรองนะครับคนที่ดูเป็นเขาดูวิดีโอเขาก็ดูออกนะครับผมหรือใครอยากจะให้ช่างมาดูที่ร้านก็แนะนำพามาได้เลยครับจูงมาจูงมือมาได้เลยช่างมาคนเดียวไม่มั่นใจจูงมือมาทั้งแบบช่างลูกน้องช่างหัวหน้าช่างหรือเอามาทั้งศูนย์เลยก็ได้ครับผมกล้าการันตีนะครับกล้าให้มาพิสูจน์นะครับว่ายังไงมาก็จบนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม ผมบอกเลยนะครับรถที่ร้านนะครับถ้าเตือนแล้วนะครับบอกเลยนะครับมาดูยังไงก็จบนะครับเดี๋ยวจะพลาดเหมือนอเวนซ่าคันเมื่อคืนนะครับคุณน้าที่บอกว่ามาดูก่อนนะครับแล้วสุดท้ายเป็นไงครับโดนคนตัดหน้าไม่ถึงห้านาทีนะครับบอกแล้วนะครับว่ารถดีๆจัดมาให้ช่วยซื้อไปรับรองผมไม่ได้ยัดเยียดนะครับได้ของดีกันแน่นอนนะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผมไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับฝาไม่เคยเปลี่ยนนะครับผมนี่นะฮะฝาเดิมเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะอาร์คเดิมยังอยู่แท่นคงแท่นเครื่องไม่มีทรุดเลยนะครับคานหน้าเดิมๆนะครับผมแบตสตาร์ททีเดียวติดนะครับยังใช้งานได้นานนะครับแบตตัวนี้นะฮะห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน น้ำมันเครื่องยังใสกิ๊กอยู่นะครับไม่ดำนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเดี๋ยวเราไป ทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผมภายในกว้างขวางนะครับกว้างพอๆกับออติสเลยผมถึงบอกนะครับภายในกว้างขวางกว้างพอๆกับออติสเลยแล้วเรื่องแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนไม่ต้องห่วงโตโยต้าแอร์โตโยต้าเย็นกว่าแอร์บ้านอีกเย็นไวด้วยนะครับเย็นไวกว่าแอร์บ้านอีกไม่รู้ทำไมเขาผลิตมาเย็นขนาดนี้นะครับภายในสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีมากมายนะครับผมมีนี่นะฮะไฟสองแผนที่นี่นะครับรถขับดีเกียร์เป็นออโต้แบบขั้นบันไดนะครับใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกก็ไม่สั่นนะครับแท่นโค้งแท่นเครื่องไม่มีทรุดช่วงล่างนิ่มเงียบซื้อไปใช้งานได้เลยไม่ต้องซื้อไปซ่อมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมน้องกล้าการันตีนะครับดูรถไม่เป็นพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบได้อันนี้การันตีนะครับผม นี่นะฮะรถเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ Vios ไม่มีแท็กซี่นะครับไม่ต้องห่วงว่าจะมีแท็กซี่นะครับบางคนบอกซื้อรถโตโยต้ากลัวเป็นแท็กซี่พี่ครับโตโยต้าเป็นแท็กซี่จริงเขาก็เลือกเฉพาะบางรุ่นบางคันเท่านั้นเองนะครับเขาไม่ได้เปลี่ยนเขาไม่ได้เอาทุกคันไปทำแท็กซี่นะครับพี่รถบ้านโตโยต้าก็มีครับผม นี่นะฮะตรวจสอบพบเจอว่าเป็นรถแท็กซี่มาก่อนหรือเป็นอะไรมาก่อนนะครับยินดียกให้ฟรีและที่สำคัญนะครับ แถมเงินให้อีก สองแสน บาทนะครับ เอาไปไว้ซื้อขนม เอาไปไว้เติมน้ำมันขับเล่นนะครับผม รถบ้านแท้ๆแน่นอนนะครับ ใครที่หาขับขี่นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์อ่อนหรือส่งไปเทเลอร์ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับ รถดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผม มือเดียวป้ายแดงประวัติใสๆแบบนี้นะครับผม ปรึกษาคนในครอบครัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจมัดจงมัดจำนะครับ อย่ากักกับคนอื่นนะครับ ถ้าแบบไม่พร้อมเมียไม่อนุมัติ ไม่ต้องมามัดจำไว้นะครับ มันกักคนอื่นนะครับ ผมอยากเอามาบริการคนที่อยากได้เอาไปใช้งานจริง ไม่ใช่แบบกักไว้เฉยๆแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยไม่เอาครับ เราทำรถมาผม ค้าขายตรงไปตรงมานะครับ เสียเวลานะครับ เรายินดีบริการทุกคน แต่ถ้าคุณมาเป็นแบบส่วนหนึ่งของปัญหาชีวิตเราก็อย่าทำเลยนะครับทำตัวเป็นปัญหาคนอื่นมันไม่น่ารักนะครับ ผมนี่นะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมและอีกหนึ่งข้อหนึ่งสำคัญนะครับ ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเยอะนะครับผมรถทุกอย่างรายงานตามตรงนะครับ ก่อนเข้ามาที่ร้านรบกวนโทรหากันนิดนึงไม่ใช่ว่าจะเข้ามาตอนไหนก็เข้ามานะครับเพราะบางทีรถคันนั้นอาจจะถูกขายไปแล้วนะครับถ้ากลัวเปลืองค่าโทรศัพท์โทรมาก่อนแล้วมาถึงร้านมาเก็บค่าโทรศัพท์ที่ผมได้ครับ ผมออกให้ฟรีนะครับผมสำหรับคนที่จะมาซื้อรถนะฮะหาขับขี่ใช้งานอยู่ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ